เดี๋ยวจะมีขบวนแห่ หรือว่าเรียกเมืองนะครับจากราชบุตรกมลสิงห์
มาแล้วมาแล้วผมมาแล้ว
ซึ่งพระองค์ทำศึกชนะ ตอนนี้ ได้มีขบวนผ่านมาทางด้านนี้ ขอให้ทุกคนอยู่ในความสงบ
จะได้อยู่ในเมือง
ดูอย่างมีความระบบระเบียบเรียบร้อย
ไอ้ออน
ครับ
โอ้รอใจ
ไอออน นำหน้าเลยครับ โอ้ ทีนี้ว่าคนเยอะครับแล้วก็ร้องเรียกไออ่อนจะได้ยินหรือไม่ครับ
ไอออน
โอ้โห
โอ้ยไอ้ข้างหลังนี่หายหรือควายเนี่ย พระเอกพระดีกา ไอออนเมียอยู่นี่โว้ย
ตามมาด้วยขบวนของพระองค์ท่าน ฟ้าคำราม
เฮ้ยแม่ยาย แม่ยาย
อะไรที่ไหนแล้วเฮ้ย
โอ้ยกูเอาส่วนวันเลย
นี่ครับ ตอนนี้
ยาย
ราชบุตรกมลสิงห์ครับ พร้อมด้วย นางชนีเฮ้ยราชนีครับ
คนละสิง คนละสิง เมียอยู่นี่เอาใครมาด้วยล่ะเมียอยู่นี่
นี่ครับ สลิกาก็ดีใจ
คนละสิง เมียอยู่นี่
แต่สายตาของราชบุตรกมลสิงห์ไม่ได้หันไปมองเลย
คนละสิง
นี่ครับ รู้แล้วครับ สร้างความเสียใจ ให้กับสลิกา เขาเดินเคียงข้างไปกับนางรัชนี ซึ่งจะส่งเข้าหอ ของค่ำคืนวันนี้
พี่นกแก้ว จะทำยังไงดีพี่ เจ้าพี่เขามีเมียใหม่แล้ว เขาควรจะแต่งงานใหม่จะทำยังไงดี
สวัสดีค่ะ นึกอะไรไม่ออกจริงว่ะ แต่ว่ายังไงเนี่ยหลานของกูมันก็ต้องมีพ่อ จะให้มึงมาเสียน้ำตาแบบนี้เป็นไปไม่ได้แน่เอางี้น้องไปกับพี่เดี๋ยวพี่จะพาเองเข้าไปในเมืองหลวงไปให้กมลสิงห์เนี่ยมารับผิดชอบมึง
พี่พูดจริงๆนะจ๊ะ
ไปกับพี่ ไปกับพี่ด้วยให้อ่อนรับผิดชอบมึง
ด้วยความเป็นห่วงน้องสาว
ดีแล้ว
ดูสิว่า